ดูฝาหน่อยฮะดูฝาหน่อยฝาเป็นสามนะฮะ
เอาเข้าแถวเข้าแถวหน่อย
ช้างฮะ
เข้าแถวหน่อยเร็ว
ช้างครับพี่ ช้างครับเป็นสามครับ
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวอะไรครับ
เข้าแถวมุดเลนฝั่งไหนฝั่งไหน
เจ้าหน้าที่อยู่หน่อยฮะ อะไร คนหล่อโดนคนหล่ออะไรครับ คนหล่อ อ๋อรอดบอล return ทำไมครับแพ้เหรอครับโอ้อ่อนว่ะ คนหล่ออ่อนว่ะ
ไปไม่ต้องเหินไม่ต้องเหิน ไปยืนเข้าแถวก่อนยืนเข้าแถวก่อน
เข้าแถว
ไม่ได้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  เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถว เข้าแถวก่อน
เข้าแถว
เข้าแถว
เอกมาเอกเร็ว
เฮ้ยยืนเรียงหนึ่งก่อนยืนเรียงหนึ่งก่อน เร็ว เฮ้ย โอ้ย
ถ่ายไว้ฮะ
เอกมาเอก
เป็นหลักฐานนะ จะกลับแล้วมาขอเพลงอีก เงียบไว้อะไรให้เลน3รอดบอล return นะ ให้รอดยังรอดยัง
ยังเชิญ
รอดยังอ่ะ เนี่ยผมปิดเพลงให้แล้วเนี่ยทุกคนจะได้ดูเลน3นะฮะเลน3ชลบุรีแพ้รอดบอล return นะฮะ รอดแล้วมีคนรอดูอยู่ฮะโอ้โหสุดยอด2ครับ2 2ครับรอดมุดไปมุดไปแล้ว
ยิ้มหน่อยเว้ย
รอดมุดไปแล้วแล้วคนหล่ออ่ะ คนหล่อมุดครับ
โอ้ย ยิ้มหน่อย
ไปฮะ